กิดอยู่
ค่ะ
นี่
อันนี้คือวิธีการปลูกหอมนะคะ ปลูกง่ายๆ เลยตัวนี้
ง่ายๆ แหละ มันสิยากหยัง
ค่ะ โอ้ย นึกว่าสิปลูกยาก
บ่แล้ว
อันนี้คือแนวหอมหรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าพันธุ์หอม
พันธุ์หอมของเจ้าของเอง
พันธุ์หอมก็บ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่แม่
บ่
เอา บ่ได้ตัดหัว บ่ได้ซุบน้ำ
บ่ มันสิออกเองมันดอกอา
โอ้ย บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย
บ่ หมู่เพิ่นตัดปอกฮากได้ ข่อยบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดหยัง เอาบ่สิสูบลงซื่อๆ
สูบโลดมันก็สิเปื่อยออกตั๊ว
ค่ะ เสียบลงซื่อๆ นี่
เสียบลงซื่อๆ จั่งซี้ละ
จุบๆ ลงซื่อๆ
จุบๆ จั่งซี้ละ <laughs> มันบ่ได้ยากเด้เหียนี่
โอ้ นึกว่าต้องเฮ็ดยาก
บ่ บ่ บ่
บ่แม่นแนวพิถีพิถันแฮงปานใด
บ่ บ่ แนวนี้ละ
ค่ะ พันธุ์หอมนี่มัน เฮาต้องเตรียมจั่งใดแม่ เฮาต้องปลูกไว้กลางปีหรือจั่งใด
นี่ก็ฮอดยามกู้ก็กู้แล้ว มันได้ อายุมันได้แล้วก็กู้โลดแหละ จักมื้อซั่น แนวแม่ก็บ่ได้จื่อมื้อมัน ว่าแต่มันคออ่อนหรือมันเหลืองคือข้าวเฮานี่ก็เอาโลด
แสดงว่าเฮาปลูกไว้หน้าฝนเนาะนี่ พันธุ์หอมนี่
บ่แล้ว ปลูกแต่ข้าวแล้วพู้นแหล้ว
ปลูกแต่ข้าวแล้วเลย
ปลูกหน้านี่แหละ
เออ เก็บไว้แต่ปีกายนี่
แต่ปีกายนี่แหละนี่
ค่ะ
เบิ่งติล่ะ มันบ่มีเน่าเด้นี่
เก็บไว้แต่ปีกายนี่นะคะ บ่มีว่าสิเน่าเพิ่นว่า
เบิ่งติล่ะ ออกหน่อเซย
ออกหน่อเซยเพิ่นว่า เสียวส่ำใดล่ะ
เนี่ย
สิเป็นแถวเป็นแนว เบิ่งเพิ่นสิเอาไม้อันนี้เรียงแถวเรียงแถวในการปลูกเบิ่งว่านี่ ค่ะ เบิ่งเพิ่นสิพาเฮ็ดแถวมันน่ะนะคะ เพิ่นสิยากหยัง จักเซนแม่ กะเอา
กะเอาโลดเลยแม่
10 เซน
<laughs> แล้วมันสิถี่โพดบ่จักนี่
ค่ะ
เออ
เอาแล้วก็จุบๆ ลงเลย
เออ หม่องใดมันถี่แม่ก็ลกไปคั่นส้ม
ค่ะ
มันจั่งซี้แหละ
หม่องใดถี่เพิ่นก็ว่าถอนไปคั่นส้มว่าซั่น คั่นส้มนี่หมายถึงเฮ็ดส้ม เฮ็ดส้ม
<laughs> ผักดองนี่แหละ
ผักดอง เออ ผักดองนะคะ
เออ เฮ็ดกินแล้วบ่แม่นขายเด้
ค่ะ เฮ็ดกินเบิ่งเด้อ วิธีการปลูกเพิ่นเบิ่ง ถ้าน้องนุชสิปลูกจัก
อ่ะ ปลูกเบิ่ง
โอ้ย เพิ่นบ่ได้กบได้หยังยากเลยล่ะ
บ่แล้ว
ค่ะ เพิ่นจิ้มลงเลย ห่างกันก็ประมาณ 5 เซน
เนี่ย
น่ะ เฮ็ดหม่องห่างอีหลี
ปลูกหลายก็ได้หลาย ปลูกถี่ก็ แต่ว่า
ปลูกถี่ก็หัวก็สิบ่หลายแฮงปานใด
หัวหลายแต่บ่ใหญ่
เออ หัวหลายแต่บ่ใหญ่
คันปลูกห่างเป็นกอเพิ่นหัวใหญ่
ค่ะ เฮาปรุงดินจั่งใดแม่ จั่งใดเป็นคูแนว ตีคูเนาะ
ก็เพิ่นก็มาไถไว้ ไถตาก
ค่ะ ไถ
ตากแล้วเพิ่นก็มาไถแล้วก็มายกร่องเอา
ไถแล้วก็ยกร่อง แต่ว่าเฮาใส่ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้ว
ใส่แล้วเรียบร้อย สมใส่กันแล้วนี่
ได้กินขี้ไก่
ขี้ไก่นำหั่นแหละ ขี้ไก่หมัก
มาเบิ่งนะคะ ขี้ไก่หมักนี่มันยังเห็นขี้ไก่หมักอยู่นี่
ขี้ไก่หมักไว้
มันยังเห็นอยู่นี่ขี้ไก่หมักนะคะ เพิ่นใส่เรียบร้อยแล้ว
ใส่เรียบร้อยแล้วเด้นี่ บ่ได้ว่าสิมาใส่อีกเด้
แล้วเลย
ถ้ากู้อย่างเดียว
แล้วเลย
แล้วเลย
หดแต่น้ำอย่างเดียว
หดแต่น้ำอย่างเดียว แต่ว่าหดน้ำ คันเปียกก็อย่าหดคู่มื้อ คันหดคู่มื้อแล้วมันเป็นรา
ค่ะ มันสิเป็นรา
เปียก บ่มักเปียกปานใดดอก มักซุ่ม
ค่ะ บ่มักเปียกปานใด เอาไข่ซุ่ม
ๆ คันหดมื้อหนึ่ง คันซ้ำมันเกินนี่ก็บามื้อหดนั่นแหล้ว คันหดนำก็บ่ดี
ค่ะ หดน้ำแล้ว
ปลูกแล้วก็เอาเฟืองมากบนี่
ค่ะ ปลูกเสร็จก็คลุมฟาง
คลุมฟางแล้วก็หด บัดนั้นก็เซา เบิดเท่านั้น มันก็บ่ยากบ่ง่ายหยังดอก มีแต่หุ่นมันเท่านั้นละบาด
บัดนี้ก็รอถอนหญ้า รอตรวจโรค
เออ
รอเก็บหนอน
เออ
รอเก็บเกี่ยว
ส่วนมากคันปลูกหัวปีจั่งซี้บ่ค่อยเป็นหนอนดอก คันปลูกหลามันยังเป็น
ภายในเดือนธันวาคมเนาะ เฮาต้องปลูกให้ได้เลย ปีใหม่ไปก็ยังยากเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
คันเลยปีใหม่ไปก็ ปีใหม่แล้วก็ปลูกก็ยังได้อยู่ หากบ่เท่าหัวปีดอก ภายในเดือน 12 เบิดฝนนี่ปลูกแฮงดี
ภายในเดือนธันวาคมนี่ล่ะ
ยังบ่ยากเลย เหน็บเอา เหน็บเอา แม่หั้นนั่งเหน็บ
ค่ะ
กลางคืนเดือนแจ้งแม่ก็มานั่งแต่คาวเฮ็ดกับพ่อ
ค่ะ
เออ แต่กี้แฮงบ่มีรถมีเรือ มักจกหั้นแหล้วขุด
ค่ะ
ปานนั้นยังบ่ได้เสียแนวจักเทื่อเด้ล่ะ
หมายถึงเก็บพันธุ์ไว้เองตลอด
ตลอด บ่เคยซื้อ คันมีแล้วแม่บ่ได้ซื้อไผ คันมีล่ะ
10 ปี 20 ปีมานี่บ่เคยได้ซื้อพันธุ์หอมไผเลย
บ่ คันปลูกเอาแต่ของเจ้าของนี่
ก็ปลูกแล้วก็ขายอยู่นี่เนาะแม่
เออ หากบ่ได้ขายหลายปานนี้ดอก คันว่าพอได้ใช้
ค่ะ
คันเฮ็ดหลายจั่งซี้ หั้นสิทนเอาเงินบ่แต่กี้
<laughs>
แต่กี้เนาะ
ค่ะ
คนบ่เฮ็ดปานใด
ค่ะ คุณแม่ปลูกหอมพามาชมบรรยากาศสดๆ นะคะ ณ ปรีชาออร์แกนิกฟาร์ม อำเภอโพธิ์ไชย จังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นเฮ็ดหอมอินทรีย์นะคะ เฮ็ดหลายอย่างค่ะ แต่ว่าหอมนี่มันเป็นสิ่งเดียวที่สารเคมีค่อนข้างหลายนะคะ เฮาต้องบอกจั่งซี้ ผู้บริโภคเพิ่นก็ มันเป็นเรื่องที่บ่หอมนั่นแหละค่ะ <laughs> มันเป็นเรื่องที่บ่หอมปานใดนะคะ เพราะสารปลูกในระบบเคมีทั่วไปใส่สารเคมีหลายๆ น่ากลัวเลยล่ะค่ะ เรื่องหอมที่ไม่หอมเพิ่นว่านะคะ ที่นี่ โอ้ เฮ็ดอินทรีย์มันเฮ็ดยากบ่ สิว่ายากก็ยากเนาะแม่เนาะ
แม่น
สิว่าพอเฮ็ดได้ก็พอเฮ็ดได้ มันขึ้นอยู่กับความขยัน ความรู้ ความเข้าใจของเฮานำ
แม่น
ค่ะ
คันใจบ่เอาแล้วแล้วแหละ
ใจต้องมาอันดับหนึ่งเลย
แม่น
ความรู้ก็ต้องมา ความขยันก็ต้องมา ความใส่ใจก็ต้องมา การลดต้นทุนก็ต้องมา เก็บพันธุ์เองนี่แหละคือการลดต้นทุน เลี้ยงงัวอยู่ 12 ตัวนี่ก็คือการลดต้นทุนเนาะแม่เนาะ
แม่น
มีโรงปุ๋ยเป็นของเจ้าของ
แม่ขายออกว่าหั่นมันของแม่สามตัว แม่ขายมื้อซืนนั่น
ค่ะ
เฒ่าแล้วเขาบ่ให้เลี้ยงเขาว่า โอ้ ข้อยก็ว่า
อันนี้เพิ่นเอิ้นเอาหุ่นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาหุ่นหมายถึงหยังคะแม่ เอาหุ่น
ลกหญ้าลกยูออกมันนี่ล่ะ
ถอนหญ้าออก
ถอนหญ้าออกจากผักบัวนี่ล่ะ
ค่ะ เป็นรูปแบบของการกำจัดวัชพืช
จ้ะ
ค่ะ
บ่ มีตั้งแต่เอามือลกเอา บ่ได้ใช้หยัง
ค่ะ
ลกจั่งซี้ล่ะ
ปลูกได้เดือนหนึ่งแม่นบ่คะหอมแม่
เพิ่นมีวันที่อยู่ตั๊วเพิ่นปลูก ข้อยหั้นบ่จัก
คุณแม่ก็ซอยลูกบ่คะ
ซอย
ค่ะ ซอยลูกเนาะ
จ้ะ คันเพิ่นบ่พอเพิ่นก็จ้างอยู่
ค่ะ
จ้างเขามาซอย
เขาเฮ็ดอินทรีย์มานี่โดนเติบแล้วเนาะแม่เนาะ จักปี
บ่แม่น 4 ปีแล้วบ่ ปีที่ 5 ตินี่
แม่นค่ะ เฮาคือจั่งใดเพิ่นเฮ็ดอินทรีย์เนี่ย
เพิ่นอยากเฮ็ด เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากใส่สารเคมี
อ้าว เพิ่น
ข้าวน้ำตามปลาเพิ่นก็บ่อยากใส่ เพิ่นก็เลยสมัครเข้ากลุ่มนำเพิ่น
เป็นอินทรีย์เบิดแปลงเลย
อินทรีย์เบิดท่งนี่
ค่ะ ข้าวก็แม่นอินทรีย์
อินทรีย์บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ
เออ
แต่พาเทศมานี่ปุ๋ย โอ้ย แม่ว่าบ่ได้กินเด้อ ปีที่แรก
ค่ะ
บ่ได้กิน ข้อยว่า บาดเพิ่นว่าเฮ็ดเอา มันไคอยู่ตัวนี้ มันผ่านตัวนี้ ข้อยว่ามันก็งาม มันก็ได้กินอยู่ตัวนี้ว่า
อ๋อ มันได้กินคือเก่าว่าซั่นซะ
มันฝุ่นหลายเนาะ
ค่ะ
ฝุ่นขี้งัวนี่ล่ะ ขี้งัว
ที่แรกก็ย้านบ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้ว แม่ว่านอนบ่หลับ โอ้ย บ่ได้กินแล้ว
<laughs>
เออ ย้านมันบ่ผ่านนะ
ค่ะ
ซ่าคง หน้าแม่นเพิ่นเป็นหน้าโล่งเนาะ น้ำมันแช่ มันก็เลยงามมันเถาะ
ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดข้าวก็เฮ็ดพืชหลังนาหลายโต เพิ่นปลูกหยังแน่แม่ นอกจากข้าวแล้วที่เห็นเพิ่นปลูกมานี่
ปลูกข้าวโพด ปลูกบักอื้อและหน้าแล้งนี่
เป็นพืชหลังนา
จ้ะ
แล้วก็มีหอมกระเทียมอีก
มี
มีผักสลัดในโรงเรือนอีก
มี
อ้าว
ผักสลัด ผักชีหอมหมู่นั่นแหละ
ค่ะ หลายอย่าง
ผักบั่ว ผักเทียม
ขยันบ่พี่โอนี่ กับพี่ราชนีทุ่ง
ขยันตั๊ว เพิ่นว่าคันบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดหยัง เพิ่นว่า
ค่ะ
มาเฮ็ดแนวจั่งซี้แล้ว มา แต่กี้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นบ่ได้มาอยู่นำแม่
ค่ะ
แม่ว่าบ่มีไผแล้วเด้ มาเด้ ข้อยว่าจั่งซี้ ก็เลยมาตัดสินใจเฮ็ดอินทรีย์นำเพิ่น
ค่ะ
บ่อยากใส่สารเคมี เพิ่นว่า
ลูกพาเฮ็ดว่าซั่นซะ
ลูกพาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเขานี่ โอ้ย ได้กินบ่น้อ ข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ปีแรกเป็นจั่งใดแม่ที่เพิ่นเฮ็ด
งามคือเก่า งาม เพราะว่านาแม่มันบ่ค่อยได้ใส่หลายจักเทื่อหั้นนะ มีแต่ฝุ่นหลาย งัวหลายว่าซั่นเถาะ
ค่ะ เฮาก็เลี้ยงควายเลี้ยงงัวพร้อม
มีงัวหั่น 12 พู้นเด้ยัน
งัว 12 โต
จ้ะ
ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดผัก
เฮ็ดผักนี่ละ
ค่ะ ขายสินค้าอยู่เบิดปีบ่คะ
เบิดปีอยู่กะ เว้นซะตั้งแต่เดือน 4 เดือน 5 มันบ่ผ่าน มันแห้ง มันแล้งแฮง
ค่ะ
ปลูกหยังลงมันก็ไหม้
ค่ะ นอกนั้นก็ขายได้เบิดปีเลย
จ้ะ
มีรายได้อยู่เบิดปี
มีอยู่
พออยู่ได้แม่นบ่คะ
พออยู่ได้
หน่วยแสดงว่า 4 ปีผ่านมานี่ยอมรับเขาแต่ที่
ยอมรับตั๋วมันได้
<laughs> ข้าวมันก็ได้กิน ผักมีสี่ใบเพิ่นก็ได้ขายอยู่หั่นเถาะ ก็จั่งซี้แหละเพิ่นเฮ็ดก็ได้นี่
ค่ะ ได้ขายเบิดซุอย่าง
ได้ขายเบิดซุอย่างอยู่
เออ ขอให้มีของก็แล้วกัน ถือว่าพออยู่ได้เนาะ
ก็พอได้กินได้อยากหั่นละ
ค่ะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ นับนิชาออร์แกนิก จักไร่ก็คะแม่พื้นที่
20
20 กว่าไร่ ประมาณ 20 ไร่เนาะ
เออ ข้าวเบิดซุไร่เด้ บ่ได้ว่าเฮ็ดแต่วางผัก เออ
คำว่าข้าวเบิดซุไร่นี่หมายถึงเฮ็ดอินทรีย์เต็มแปลง
แม่น
บ่มีเคมีแม้แต่น้อยเดียว
บ่
บ่เอาเลยเคมี
บ่ บ่ได้เคยเอามาใส่นาเลย
เออ มุ่งมั่นหลาย
ใส่ก็ใส่แต่อันหยังก็นกเรียนบ่
ปุ๋ยอินทรีย์
หั่นละ หั่นละ ตอนนั้นแหละ
ค่ะ
เห็นเพิ่นเอามาใส่ปีที่แรกเด้ บาดมาปีที่สองเพิ่นก็บ่เห็นใส่เด้ล่ะ ข้าวหั่น
ค่ะ
ปีที่แรกใส่แล้วมาฮอดปีที่สองมันก็ยังงามอยู่นะ มันเปื่อยบ่ทันเบิดหั่นน่ะ มันก็เลยงาม เขาเจ้าว่าข้าวอีหยังซะมาหนักแท้ ซะมาตึงแท้ ข้าวมันบ่อัวบ่เอียเนาะ ข้าวงาม
เม็ดข้าวงาม
เม็ดข้าวมันก็งามบาด ซะมาตึงแท้ ผู้ใดมาเห็นก็ได้ว่าอ่อนซ้อนข้าวป้าจ้อยว่าซั่น เขาเจ้าว่า เขาเจ้ามาเกี่ยวให้ ข้าวหยังมาหนักแท้ว่าซั่น
ค่ะ
มันบ่มีปุ๋ยเนาะ มันก็บ่ฟะบ่ฟิแล้วว่า
ก็บ่หนักบ่หยังแล้วเนาะ
มันบ่ฟ้า มันบ่เบาเลย หนักคือหยังนี่เขา ฮวงใสคือหยังนี่ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย พี่ยอมรับแล้วได้แม่
ยอมรับในทางของอินทรีย์
จ้ะ แต่กี้
แม่อายุจักปีละปีนี้
71 แล้วเว้ย
โอ้ย
72 สิเข้านี่
ค่ะ โอ้ 71 72 แล้วตัว
แม่เฮ็ดมาตั้งแต่ลูกพันมาแม่ก็เฮ็ดเด้
อินทรีย์บ่คะ
เออ ก็บ่แม่นอินทรีย์แต่กี้ว่าเนาะ แต่กี้มัน หมู่ใส่ 10 ใส่ 20 สอบ บ่เกินสามสอบดอกข่อยหั่น เพราะว่าฝุ่นข่อยหลาย แต่กี้เนาะ
ค่ะ ถ้ามีปุ๋ยคอกหลายเพราะว่า
ปุ๋ยคอกหลาย งัวควายหลาย บ่เคยขาดคอกเทื่อนะ ซ้ำว่า 11 12 นี่แต่กี้ก็ได้
ซ้ำว่าเฮาเฮ็ดเกษตรแบบลดต้นทุนเนาะแม่เนาะ
เออ
ค่ะ
บ่ได้ซื้อปานใดดอก
บ่ค่อยได้
แน่ ข่อยว่า
บ่ค่อยได้ซื้อปัจจัยการผลิต
บ่
ค่ะ หอมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่ โอ้ ถ้าเก็บผลผลิตมันสิได้จักโล
ห่วย แปลงหนึ่ง แปลงหนึ่งนี่ บ่เว้าแหล้ว คันว่าคิดเป็นหมื่นก็ 12 กิโล มันก็สิได้แปลงละ 2-3 หมื่นพุ้นเด้นี่
โอ้ 36 40 กิโล 50 กิโลเนาะ
เออ คันมันเป็นหัวหั่นนะ ยามมันเป็นหัวมันได้หลาย
ค่ะ หัวมันออกหัวหลาย
แม่น
ค่ะ มันเป็นหัวมันได้หลาย
เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหุ่นจั่งซี้ดอก เขาเจ้า บ่แล้ว
เอาอินทรีย์นี่ตัวไอ้ที่มันไอ้อันนี้เฮาค่ะ ท้าทายเฮาค่ะ คือเอาหญ้าเนาะ
เอาหญ้า
เอาหญ้าปานใด
ก็สมมุติว่ามันเป็นบ้งว่าซั่น กลางคืนมาก็บ่ได้อยู่เด้อ่ะ
เฮ็ดจั่งใดคะ
ไต้
ไต้บ้ง
ไต้
ไต้หมายถึงจั่งใด
เอาแบตมาแยงนี่ มันสิขึ้นกินนำใบมันนี่
เอาสายแสงไฟมาส่อง
เอาไฟแบตเฮานี่แหละ ใส่หัวนี่ก็คือเฮาไต้กบไต้เขียดนี่แหละ
ไต้หนอน
ไต้หนอน
ไต้ไปถิ่มบ่คะ
ตู้
ไต้ไปฆ่า
จับใส่ถุง จับใส่ถุงแล้วก็มัดไว้ บ่มีอากาศก็ตายเอง <laughs> แนวจั่งซั้นเด้
ค่ะ
แม่รัชนีเพิ่นมาสิได้อยู่ คืนมาเพิ่นมาไต้
ไต้หนอน
ไต้หนอน เขาเจ้าบอกไต้เอา เขาเจ้าว่า พวกเขาเจ้าเคยเฮ็ดนะ
ค่ะ
ไต้เอาเด้ เขาเจ้าว่า ภูตะวันว่า ไต้กลางคืนมันสิขึ้นมากินดอก เขาว่า
ค่ะ
ใบตายมันสิดังสวดสวดสวดแล้วเอาใส่ถุงไว้ คือสมมุติว่าคือใบตายมันจั่งซี้นะ นี่ใบตายจั่งซี้ เฮาก็เด็ดออกจั่งซี้
ค่ะ
เอาใส่ถุงมันก็ไต่ออกมา ไต่จากลำมันนั่น
โอ้
มันเข้าอยู่ในลำหมดเด้ผักบัว คันบ่สังเกตมันก็บ่จักดอก
แสดงว่าหอมนี่ โตท้าทายมันก็หนอนเนาะ ตัวดึงเนาะ
หนอนนั่นแหละ
ค่ะ
คำว่าใบใหม่มันนี่มีแต่หนอนเลยอะ ใบเหลืองๆนั่นมีแต่หนอนนี่เข้าอยู่ในหั่น
แม่นค่ะ หอมอินทรีย์ จั่งว่าหอมเคมีเขาใส่ยาอันหลายจะได้เนาะแม่เนาะ
โว้ย บ่อยากเว้า ที่เจ้าคือเอาอยู่ เขาเจ้าว่า
เออ
จักว่ามันก็ใส่ใจแน่นะ
ค่ะ
คันบ่ใส่ใจมันก็บ่ปานใดแหละ คันบ่ดีก็ป๋าถิ่มละ คันบ่ใส่ใจ
ค่ะ แสดงว่าที่เฮาเฮ็ดมานี่ ความใส่ใจนี่เป็น
ความใส่ใจ ความพยายามนี่
ค่ะ
บ่ทนนะ
ค่ะ
คันว่าปลูกข้าวโพดว่าซั่น
ค่ะ
ก็ไปฆ่าหนอนเบิดมื้อแล้วก็ลูกสาวเอาเข็มจิ้มใส่
ค่ะ
ยอดมันหั่นก็ฆ่าจนว่าเบิดสู่โตพุ้นเด้อะ
เออ
จั่งได้กิน
ฆ่าด้วยมือเอา
ด้วยมือ โอ้ เขาเจ้าว่ามาทนแต่ว่า
ค่ะ
บ่ทนจั่งใดมันได้เฮ็ด <laughs> เออ
เออ แสดงว่าไผบ่ขยันนี่คือสิไปบ่รอดเนาะ วงการเกษตรอินทรีย์
บ่ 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 มันต้องใส่ใจ
อันดับหนึ่งเลยคือความใส่ใจ
ใส่ใจสำเร็จ
ค่ะ จั่งสิสำเร็จ
เออ คันบ่ใส่ใจ เออ เว้นซะตั้งแต่สิเป็นฮากเน่า อันนั้นเน่า ก็บ่มียาแล้วอาเอ้ย
ค่ะ
ก็ตายไปแล้ว คันมันเอาบ่ได้ คือถิ่มโลดนะ
ค่ะ ความเสี่ยงนี่คือเฮา บางทีเฮาต้องลุ้นเอาเนาะ
แม่น คือจั่งซี้มันผ่านแล้วเด้นี่
อ้าว
นี่ผ่านแล้วเด้นี่
ปลูกมาได้เดือนหนึ่งเฮาสิรู้ว่ามันรอดบ่รอด คือเฮาเบิ่งเลยบ่มีหยังลงแม่นบ่คะ
แม่น คันเฮาปลูกไปแล้วมันสิเป็นใบใหม่ มันสิหย่อลง มันสิเหี่ยวหั่น
ค่ะ
มันคือมันบ่ผ่านละหั่น มันสิเป็นลามไปใส่กันโลดนี่ มันพออยู่อยู่นี่ มันบ่เป็นหยังนี่
แสดงว่าตอนนี้คือรอดแล้ว
แล้วแล้วนี่
อ้าว หอมนี่ แปลงนี่ห้าแถวนะคะ ห้าคู่ใหญ่ๆนี่ แต่คู่ละ 30-40 โล กิโลนะคะ
ตั้งแต่กี้
200 โลนี่
ตั้งแต่กี้เพิ่นเฮ็ดอัน
ค่ะ
แต่ผักบัวเนาะ บ่ได้ปลูกอะสลัด ตั้งแต่โตโล่งนั่นมาพี้บ่ทันได้อันนั้นเนาะ ปลูกสุดเลยนะ มันได้เกือบโลงละตันพุ้นเด้อะ
โอ้ นี่นะคะ
เออ ได้หลายอีหลี
นี่โลงละเป็นตันพุ้นเด้
ได้ได้
ในการปลูกหอมแดง
แม่น
บ่หลายเนาะ
โอ้ มันเป็นหัว
โอ้ มันเป็นหัวแล้วมันหนัก
ซ้ำแปลงเดียวนี่ หาบกระท้อหนึ่งนี่ หาบเมือบ่เบิดเด้นี่
โอ้
แปลงเดียวนี่
แปลงเดียวนี่ ความยาวก็ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตร 8 เมตร
มันได้หลายเด้ คันเป็นหัว
ความกว้างนี่คือ 1 เมตร ความยาวนี่คือ 8 เมตรนี่ เพิ่นว่าได้หาบกระท้อหนึ่ง ยามมันเป็นหัวมามันหนัก
ห่วย
สามสี่จักจุกนี่สิได้หรือกิโล เฮาถอนออกมาจังซี่
ห่วย มันก็ประมาณข้องนี่ สองข้องนี่ได้แล้วกิโล
อ้าว
สองข้องนี่ได้กิโล
ได้เป็นกิโลแล้วนะคะกิโลละ
เออ
60 บาท หอมแดงอินทรีย์
มันถืกเนาะ ใส่ใจจังซี่แหละ บ่ได้นั่งแหละ คันเฮ็ดหุ่นแล้วมันก็ บาดตอนเฮาสิกู้บาดมันสิเหลืองคือข้าวนี่เด้อา
ค่ะ
คันบ่เหลืองคือข้าวบ่ได้เอาเด้ มันบ่แก่
มันสิแฟบเนาะ
เออ
ค่ะ
คันผู้ใดว่า เออ คอมันอ่อนแล้ว เพิ่นสิพากันกู้แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
คันมันเป็นหัวแล้วมันสิอยากคออ่อน คันใบมันบ่เหลืองเฮาบ่ต้องกู้
ค่ะ
มันสิลีบ นี่เห็นบ่ มันบ่เคยลีบจักเทื่อ
ค่ะ
หมู่มาถามว่ามันจั่งใดคือบ่ลีบ หมู่กู้อ่อนว่ะ
จุดเด่นของฟาร์มเฮา
จุดมัน เออ
ที่ว่าหอมทางนี้คือตรงดีแท้ คือบ่ลีบนะคะ
เออ
คือแข็งแรงดีแท้ คือแน่นแท้
แน่นเด้ เอาไว้เบิดปีก็อยู่คือเก่าอยู่
110 วัน 120 วันเพิ่นจังปลูก เพิ่นปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็ระยะเวลาก็ได้ การเก็บเกี่ยวก็ได้ แสดงว่าเป็นระดับครูบาอาจารย์ในการเฮ็ดหอมล่ะค่ะ
แม่น แม่เฮ็ดมาแต่ใดแต่ไร
ค่ะ
แต่ลูกมันมาเฮ็ดแม่ก็เฮ็ด ส่งลูกเรียนก็ย้อนปลูกผักนี่ล่ะ
ค่ะ ย้อนปลูกผัก
หมู่ว่าพ่อแม่เจ้าเฮ็ดหยังคือมีเงินส่งลูก ลูกสาวน้อยข้อยหั่น
ค่ะ
จักบ่เห็นลาวเฮ็ดหยัง เห็นแต่เฮ็ดสวนล่ะว่าซั่น ผักมื้อเล็กมื้อน้อยมื้อละ
อาชีพเกษตรกรรมเนาะ
เออ เห็นแต่ลาวปลูกผักเขาว่า
ค่ะ
ลาวหักมีส่งเพิ่นว่าซั่น
แต่คุมื้อนี้คนคืออยู่บ่ได้แท้ล่ะแม่
คนอยู่บ่ได้บ่ สาเหตุคนอยู่บ่ได้ แม่สังเกตเนาะ แม่ว่ามันเป็นหนี้
เออ
แม่นี่บ่มีหนี้หยัง หนี้หยังแม่ก็บ่เอา
ค่ะ
เออ ธ.ก.ส. แม่ก็บ่เข้า
ค่ะ
เงินล้าน เงิน FM ออก MM แม่บ่เคยเอา คือแม่ขายข้าวได้หมื่นหนึ่ง 20,000 แม่ก็ได้เมี้ยนแม่นบ่ล่ะ
เก็บ
มันได้เก็บ มันเป็นเงินเก็บ
ค่ะ
จังหวะมันบ่มีหนี้ค่ะ
อ้าว บ่มีหนี้เนาะ
เออ
แล้วก็มีรายได้เติมเข้ามาซุมื้อ
เออ เงินเฮาปลูกผักปลูกหมี่ก็พอได้กินไปมื้อๆ แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เงินยามขายมันเป็นก้อน มันก็พอได้เก็บจังซี้นะ
ค่ะ ก็เลยอยู่ได้
ก็เลยอยู่ได้ พอได้อยู่ได้ แต่ให้มีหลายก็บ่มีดอก พอแต่อยู่ได้ บ่เป็นหนี้เป็นสินก็พอแล้วแม่ว่า
ค่ะ ที่จริงเฮาก็ประกอบอาชีพของเจ้าของเนาะแม่เนาะ ถ้าบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนก็จักสิเฮ็ดหยัง
นาแล้วก็ปลูก
ใช้พื้นที่ทุกพื้นที่ใน 20 ไร่นี่อย่างเป็นประโยชน์เลย เลี้ยงงัว 12 ตัวนะคะ เฮ็ดข้าว เฮ็ดผัก เฮ็ดพืชหลังไม้ อย่าให้มีหม่องว่างเนาะ แทบสิบ่มีหม่องว่างเลยเด้ หม่องถมเป็นสวนนี่
บ่มีแหละ
บ่มีหม่องว่าง ใช้พื้นที่อย่างเต็มที่ อย่างเกิดประโยชน์ แล้วก็เกิดรายได้อีหลีนะคะ ณัฐนิชาออร์แกนิก อยู่อำเภอโพธิ์ไชย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาชมคุณแม่นะคะ คุณแม่เพิ่นกำลังเอาหุ่นเพิ่นว่า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คำว่าเอาหุ่น งานเก็บพันธุ์ งานเตรียมปัจจัยการผลิต เตรียมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ก็เป็นงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าปลูกแล้วยังบ่แล้วอีกนะคะ ถ้าหญ้าเกิดนี่เพิ่นก็กำลังกำจัดวัชพืชอยู่นี่ค่ะ เบิ่งตัวอย่างเพิ่นเฮ็ดนะคะ ก็ใช้มือคนนี่ค่ะ ใช้แรงงานคนนี่ล่ะ
ก็สิใส่เฟืองนี่ ความใส่เฟืองนี่บ่ให้มันดินแน่น
ค่ะ
นี่บ่ได้ยุ่ง
ค่ะ
คันเฮาบ่ปกมันพันดินแน่น น้ำถึงน้ำแม่นบ่ล่ะ
อ้าว การคลุมฟางนี่หมายถึงบ่ให้ดินมันแน่นเกินไป เพราะว่ายามหดน้ำลงนี่ บ่ให้น้ำมันไปกดทับดินให้แน่นให้แก่นเกินไปนะคะ เพิ่นก็เลยต้องคลุมฟางไว้นะคะ เบิ่งเพิ่นคลุมฟาง ดินก็บ่แน่นเกินแก่นเกินไป เฮาบ่จำเป็นต้องพรวนดินอีก ถ้าเฮาคลุมฟางแนวนี้
มันบ่แน่นเด้อ มึงสิ
แม่นค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ น่ะ คุณแม่จับดินให้เบิ่งนะคะ ค่ะ มันบ่แน่นบ่แก่นเลยนะคะ เบิดจากเอาหุ่นบัดนี้ก็คอยเบิ่งหนอนเนาะแม่เนาะ
คอยเบิ่งหนอน ค่ะ คอยเบิ่ง คันมันแข็งแล้วมันก็บ่เป็นหยังเด้ คันวินนี่แหละ
อ้าว มันก็บ่ค่อยเป็น แสดงว่าเดือนหนึ่งนี่รอดตายแล้วที่เฮาเห็นกันนี่ รอดเรียบร้อยแล้ว
คันมันทำนี่มันหวังไว้โลดนะนี่
ค่ะ
คันมันเป็นมันสิไหม้ตั้งแต่มันขึ้นได้ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่
รอดตายแล้วนี่ อ่านกินผลผลิตได้เลยนะคะนี่ เพิ่นว่าได้กระท้อสองกระท้อบักใหญ่พู้นได้นี่ค่ะ เพิ่นว่านี่นะคะ แปลงหนึ่งแปลงหนึ่งนี่แปลงหอมออร์แกนิกนะคะ ณัฐิชาฟาร์ม อำเภอโพธิ์ไชย จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อ้าว พี่น้อง พาพี่น้องมาเยี่ยมมาเยียนสวนเพิ่น มาเบิ่งมาตรวจแปลงนำ แล้วก็มาพูดคุยถึงว่าเฮาสิขยายเครือข่ายผู้ผลิตหอมอินทรีย์ เพื่อให้มันเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคได้จั่งใดนะคะ องค์ความรู้ในการเพาะปลูกหอมอีหลีนี่ คือหยังอยู่ที่หยังนะคะ ซึ่งก็ได้รับความรู้จากเพิ่นพอสมควรนะคะ ขั้นแรกนี่คือต้นพันธุ์ หอมอีหลีนี่มันบ่ได้อยู่ทั้งปีนะคะ เฮาต้องมีการปลูกในกลางปีเพื่อที่จะให้มีต้นพันธุ์ เพื่อมาปลูกตอนปลายปีแบบนี้ จั่งบ่ต้องไปซื้อพันธุ์หอมนะคะ การที่เฮาบ่ซื้อพันธุ์หอมนี่ เฮาก็ลดต้นทุนการผลิตได้อีกแล้วนะคะ ส่วนที่สองก็คือน้ำนี่ล่ะค่ะ การปลูก การให้น้ำ การดูแล การถอนหญ้า ถอนวัชพืชออก การคลุมฟาง แล้วก็การคอยเก็บหนอน เพิ่นสิมาไต่หนอนยามกลางคืน ถ้ามีหนอนนะคะ อันนี้ต้องเอาออกให้ได้ ถ้าเดือนหนึ่งเดือนแรกนี่เพิ่นเอาอยู่แล้ว ก็ผ่านเพิ่นว่า ถ้าอ่านกินผลผลิตได้โลดนะคะ <laughs> เพิ่นว่านะคะ วันนี้อันที่สามหนักสุดเลย การเก็บเกี่ยว มันต้องได้ 110 120 มื้อพุ้นเด้ค่ะ เพิ่นจั่งสิเก็บเกี่ยว มันต้องเหลือง ต้องอันนี้ลงพุ้น เพิ่นจั่งถอน เป็นที่มาของว่าหอมของณัฐนิชาออร์แกนิกนี่มันบ่แฟบ หอมของกลุ่มอื่นเครือข่ายอื่นที่เฮาเห็นทั่วไปคือแฟบ มันแฟบจากหยัง มันแฟบจากเพิ่นเก็บหอมอ่อนนะคะ ต้องให้แก่เต็มที่ การเก็บเกี่ยวก็สำคัญคือกันนะคะ เยี่ยมมาเยียนแปลงคุณแม่นะคะ มื้อนี้มาเห็นบรรยากาศสดๆ การปลูก การดูแลหอม